สวัสดีครับวันนี้วันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ดีใจนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณโต้งได้เอารถ Alfa Romeo นะครับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD ใสเขียวนะเอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ วันนี้ได้เอา Subaru นะครับ เข้ามาติดใสเขียวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันที่ สิบ แล้วนะครับ เราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD ใสเขียวอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ซี อาร์ สามสิบ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันหน้าเต็มนะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Subaru คันสวยคันนี้นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสงสว่างส่องผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ บานข้างก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ต้องรีวิวตรงนี้นะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ มองฝั่งนี้เหมือนดูมืดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะฮะ และนี่ก็ บานหลังก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ เอส ซี อาร์ สามสิบ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ มองทะลุออกไปฝั่งนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือฟิล์มV-GARD เอส ซี อาร์ สามสิบ นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา เป็นฟิล์มที่ปกป้องแสง blue light cut แสงซีนอน แสงสปอตไลท์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในของฟิล์มV-GARD เอส ซี อาร์ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ แสงสว่างส่องผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือฟิล์มที่ สบายตัวสบายตานะครับ ขึ้นรถ สอง นาทีแอร์ก็จะเย็นแล้วนะครับและนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เอส ซี อาร์ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นคัน ที่สองของวันนี้ที่ คุณโต้งได้เอามานะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าเอา อัลฟาสีแดงกลับไปแล้วก็เอา Subaru คันนี้เข้ามาติดฟิล์มV-GARD เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือฟิล์มโดยรวมภายนอกของ Subaru คันสวยคันนี้นะครับ ดูนะครับ มืดนอกสว่างในนะครับสำหรับที่อยู่ในที่ร่มนะครับ นะฮะ แต่ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมองทะลุนะครับเห็นคนเป็นลางๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกจะไม่มีแสงสะท้อนเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ แปดถึงสิบ ปีนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มที่ ทำให้เราสบายตัวสบายตานะครับสบายหน้าสบายผิวนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามในช่อง YouTube ถาวรออโต้ชอปนะครับฝากกดกระดิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้มีความรู้เรื่องฟิล์มต่อไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเราไม่ต้องติดฟิล์มนะครับเอาเงินเราคืนมานะครับนั่นคือฟิล์มแถมนะครับเป็นฟิล์มป๊อปนะครับนะฮะเมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตองแปดนะครับเพื่อทำการ ล้างรถนะครับแล้วก็เอามาจอด เก็บฟิล์มตรงนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกหนึ่งคันนะครับคือรถเบนซ์ อี สองสามศูนย์นะครับตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับตอนนี้ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแรงมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ